สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็ตอนเช้านะ สมใจก็จะมาทำกับข้าวให้เพื่อนๆ แบบบ้านๆอีกดูนะ ก็เป็นอะไรที่ หันๆไปได้เรื่อยๆจ้ะ ตราบใดที่เรายังรู้จักทำนะ ไม่ยุ่งยากไม่ยากจนนะ ไม่ใช่จ้ะ ไม่ยุ่งยากไม่อดตายจ้า เปิดแก๊สจ้ะ ในนี้ก็พอมีน้ำมันบ้างแล้วนะ ลูกสาวใส่เอาไว้จากทอดไข่ อันนี้ก็เครื่องแกงคั่วจ้ะ ข่าตะไคร้พริกหอมกระเทียมขมิ้นกระชายจ้ะ ก็ใส่เอาไปผัดให้หอมก่อนนะ แกงคั่วหมูกับหัวเผือกจ้ะ บางคนชอบใส่ผักชียี่หร่าก็ใส่ได้นะจ๊ะเพื่อนๆ มันก็จะหอมแบบอีกแบบนะใส่ผักชียี่หร่า ของสมใจก็ใส่ด้วยนะ ถ้าคนใต้เขาจะไม่ใส่นะผักชียี่หร่าเขาไม่กิน หรือยังไงก็ไม่รู้นะ เพราะสมใจก็มาอยู่ในครอบครัวคนใต้ก็หลายปีอยู่ เขาไม่กินนะ ผักชียี่หร่า ผัดให้หอมนะผัดให้หอม อันนี้ก็เป็นหมูที่สมใจล้างไว้อย่างดีนะเวลาหั่นนะเพื่อนๆเวลาหั่น ให้ชิ้นมันยาวๆใหญ่ๆเป็นแบนๆนะ มันจะได้ เป็นชิ้นใหญ่ๆน่ากินนะเพื่อนๆนะ หมูเนี่ย ถ้าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยมันจะดูว่ามันป่น มันจะมองไม่เห็นหมูมันจะมองเห็นผักเอา ก็ใส่กะปิลงไปด้วยจ้ะ ก็เป็นธรรมชาติที่ ทุกบ้านทุกเรือนแกงก็ต้องใส่กะปิใส่ปลาร้านะ บ้านสมใจปลาร้าหายากก็ใส่กะปิจ้า ผัดให้หอม จากนั้นก็เอาหมูใส่ลงไป หมูนี่ล้างแล้วเรียบร้อยนะ ล้างแล้วเรียบร้อยเลย บ้านสมใจทำง่ายๆอยู่ง่ายๆ แต่ก็รับรองดีกว่าที่ไปซื้อนะ รับรองจ้ะ ตอนนี้ก็ใบมะกรูดนะ ใบมะกรูด ให้พ่อบ้านไปหาโหระพามาใส่ ยังไม่รู้จะทันสมใจทำไหมเลย น้ำล้างครกก็ใส่ไปด้วยเลยจ้ะ แต่ของสมใจเป็นเครื่องปั่นนะ จะก็จะเทใส่หม้อนะ ใช้กระทะผัด หมูเนี่ยแป๊บหนึ่ง ก็ใส่หม้อมันจะมีฝาปิดง่ายที่ตั้งมันก็จะไม่เยอะไม่มากมายอะไร น้ำล้างกระทะก็ใส่ออกไปด้วยนะ ใส่กะทิลงไป1ขวดนะ 250 ml มือก็ลื่นเปิดยากมาก แบ่งเอาไว้มั่งนะ ไอ้นี่มันเป็นหัวกะทินะเพื่อนๆ เอาไว้ใส่ทีหลัง อันนี้ก็เป็นเผือกนะที่สมใจ ตั้งเอาไว้จนยางแห้งแล้ว ก็สมใจที่ปลูก ที่ขุดทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะ เนี่ย ยางแห้งแล้ว สมใจก็จะแกงเผือกจ้ะ หั่นชิ้นพอดีคำนะเพื่อนๆ ก็กะว่าแกงประมาณ2ถ้วยหรือ3ถ้วยนะ พรุ่งนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ถ้าไม่หมดก็กินข้ามวันไปเลย ถ้าไม่หมดนะ สมใจก็จะไม่แกงอย่างอื่นนะ นอกจากก็ทำอย่างอื่นเสริมเอา เพราะว่าแกงขึ้นมาแล้วนี่ทุกชิ้นทุกหยดนะ จะต้องมีค่าหมดจ้ะ ไม่ทิ้งนะ เพราะสมใจกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างบ้านเรือนจ้ะ ถ้าเราทิ้งหมดนี่ เงินทองทั้งนั้นนะจ๊ะ เปลี่ยนจากตะหลิวเป็นทัพพีแล้วจ้ะ ก็ต้องใส่น้ำเพิ่มอีกนิดนึงนะ เพราะเดี๋ยวเวลานั่นแล้วก็จะ เผือกเขาจะดูดน้ำนะเพื่อนๆ ใส่น้ำเพิ่มอีกนิดนึง เผือกเขาจะดูดน้ำ ก็จะกินกับปลาเปรี้ยวปลาเค็มนี่แหละ ปีกล้วยแตงอะไรพวกนี้นะ ก็มันมีของในบ้านที่สมใจทำคลิปให้เพื่อนๆดูนั่นแหละ รับรองกินมื้อเดียวไม่หมดนะเพื่อนๆนะ ใส่เกลือจ้ะ แกงของสมใจต้องใส่เกลือใส่ น้ำตาล ถ้าไม่ชอบกินน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่นะ ถ้าไม่ชอบกินเกลือก็ไม่ต้องใส่ ใส่น้ำปลาเอาก็ได้จ้ะ ได้หมดถ้าสดชื่นนะ กับข้าว จะอร่อยปากอร่อยลิ้นก็อยู่ที่เราชอบใจด้วยจ้ะ ถ้าเราไม่ชอบใจจะกิน ต่อให้กินสวรรค์วิมานอะไรมันก็ไม่อร่อยหรอกจ้ะ สมใจคิดง่ายๆนะ จะไม่คิดเยอะ คนที่คิดเยอะนี่ ตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วนะบนโลกใบนี้ มีอะไรที่ว่าพอทำกับข้าวได้ก็ ฟันๆเฝือๆไป เพราะว่าเงินทองหายากมากตอนนี้ ถึงแม้ว่ามันจะใช้ง่ายแต่หายากนะเพื่อนๆนะ แล้วที่ไม่ลืมก็ใส่ผงนัวไปด้วยจ้ะ ก็เริ่มเดือดแล้วนะ ชมกันเต็มๆไปเลยจ้ะ เดือดแล้วก็เบาไฟหน่อยนึง หัวเผือกสมใจเนี่ยร่วนมาก เห็นไหม ขี้มูกไหล สมใจก็จะชิมรสชาติสักนิดหนึ่งจ้ะ สมใจเป็นคนที่ติดซอสนะเพื่อนๆไม่ต้องเอาอย่างก็ได้นะ สมใจก็จะใส่ซอสลงไปนิดนึง เพราะว่าถ้าไม่ใส่ในแกงสมใจก็ต้องฉีดในข้าว ก็เลยใส่ในแกงเลย ได้กินกันทั่วๆนะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ตอนทำงานเนี่ย ไข่ต้มลูกนึงนะเพื่อนๆนะ อิ่มข้าวจ้ะ ยังไม่มีเวลามานั่งประดิษฐ์ประดอยแม้แต่แกงแบบนี้นะ รสชาติเข้มข้นจ้ะ ทีนี้สมใจก็จะฉีกใบมะกรูดนะเพื่อนๆนะ ใส่ลงไปเลย จะไม่หั่นละเอียดมันจะเป็นกากขยะเขาเรียก ใช้ฉีกเอานะ พ่อบ้านก็ไปหา ใบโหระพายังไม่มาเลย ก็สมใจก็แกงเสร็จแล้วเห็นไหม การทำงานมันไม่เหมือนกันเลยนะ ของสมใจไม่ทำไม่รีบหรอกแต่ว่าถ้าทำแล้วคือต้องจบนะ ของพ่อบ้านนู้นก็ชอบไปแล้วก็ไปคุยนู่นคุยนี่คุยนั่น มันก็จบไม่ได้นะ ใส่ไปหมดเลยหัวกะทิน้ำแกงจะได้หวาน มากๆ หวานกะทิกับหวานน้ำตาลไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิด แล้วก็จะใส่พริกชี้ฟ้าแดงให้เป็นสีสันด้วยนะเนี่ย มันจะหอมนะ หอมพริกสด ก็เป็นเรื่องปกตินะ ก็จะตักใส่ ถ้วยเอาทำ คลิปให้เพื่อนดูเห็นๆนะ ว่ามันจะน่ากินขนาดไหน มีทั้งกล้วยมีทั้งเผือกมีทั้งน้ำแกงอร่อยอร่อยทำขนมจีนเอาขนมจีนมากินก็ได้นะเนี่ย แกงคั่วหัวเผือกกับหมู คลิปนี้ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาให้กำลังใจสมใจและ ให้เวลาสมใจดูโฆษณาให้สมใจนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆจ้า แล้วก็ขอสวัสดีจบเท่านี้นะจ๊ะสวัสดีจ้ะ